เรามาหยุดแชร์หรือส่งต่อเรื่องของน้องวัย4 ขวบที่จากไปจากเหตุน้ำท่วมหาดใหญ่กันเถอะค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะได้ติดตามเคสของน้องวัย4 ขวบที่หลุดออกจากมือแม่และเสื้อชูชีพ หลังจากที่เรืออาสากู้ภัยเข้าไปช่วยคว่ำจากตอนแรกนะคะที่มีเพจหนึ่งออกมาบอกว่า คุณแม่นั้นอยากจะขอให้นักจิตวิทยามาช่วยดูแลสภาพจิตใจของลูกชายคนโตวัย6 ขวบ เราจึงได้ติดต่อคุณต้นนรพันธ์ทองเชื่อม นักจิตวิทยาและนักจิตบำบัดความคิดและพฤติกรรมเฉพาะทางจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ว่าในมุมมองของนักจิตวิทยานั้น ควรจะดูแลสภาพจิตใจของน้องวัย6 ขวบอย่างไรค่ะ ปรากฏว่าคุณต้นเนี่ยเพิ่งจะรับเคสของน้องวัย6 ขวบไปนะคะ พร้อมกับสะท้อนอีกมุมหนึ่งว่าในขณะนี้สังคมกำลังเข้าไปช่วยเหลือด้วยความปรารถนาดีมากมาย จนตอนนี้จากความหวังดีกลายเป็นการลุกล้ำครอบครัวของน้องแทนค่ะ
เวลาความช่วยเหลือมันเข้ามามากจนเกินไปอะครับ มันจะกลายเป็นภาระทางจิตใจอะถูกไหมฮะหนึ่งแค่รับสายก็เยอะสองนักการเมืองมาบ้านสามอธิบดีกรมสุขภาพจิตสี่ชาวบ้านชาวช่องมามุงดู คือกลายเป็นว่าเรื่องหนึ่งเรื่องกับ100คนปรารถนาดี มันจะกลายเป็นมันเป็นซากปรักหักพังที่เด็กคนนี้ต้องรับผิดชอบในอนาคตนะครับ
นี่คือคำขอของนักจิตวิทยาและครอบครัวของน้องวัย4 ขวบที่จากไปจากเหตุน้ำท่วมหาดใหญ่ในครั้งนี้ ดังนั้นตอนนี้น้องอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ จึงอยากขอความร่วมมือทุกคนค่ะ หยุดแชร์หรือว่าเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติม สงวนการสื่อสารเรื่องนี้ให้อยู่แค่ในพื้นที่ปลอดภัย เพื่อปกป้องเด็กคนนี้ให้สามารถเติบโตและก็ใช้ชีวิตกันเถอะค่ะ